สวัสดีครับผม CHEF NA นะครับเชฟไทยในนิวซีแลนด์นะครับผมวันนี้นะครับได้มีโอกาสนะครับมาตอบคำถามเพื่อนๆนะในทางคอมเมนต์นะครับในทาง inbox นะครับสอบถามเข้ามานะครับผมว่ามีงานไหมมีงานล้างจานมีงานผู้ช่วยเชฟไหมนะครับผม ล้างจานนะครับแล้วก็ผู้ช่วยเชฟนะครับมันจะไม่มีวีซ่านะครับมาจากไทยที่เขา support มาทำงานที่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 นิวซีแลนด์นะครับผม ล้างจานกับ ผู้ช่วยเชฟนะครับผม เขาจะมีเป็น Open Work นะครับวีซ่า Open Work วีซ่า partner ติดตามนะครับแล้วก็วีซ่านักเรียนนะครับที่ที่ที่สามารถทำงานได้นะครับก็คือวีซ่านักเรียนก็ เด็กนักเรียนมาเรียนภาษาที่นี่นะครับผมมาทำงาน พาร์ทไทม์นะครับผมยี่สิบชั่วโมงไม่เกินยี่สิบชั่วโมงต่อสัปดาห์นะครับผม วีซ่าเชฟนะครับผมที่ผมที่ผมมาทำนะครับก็คือ ทางนิวซีแลนด์นะครับเขาสามารถจะออก work ให้เพราะว่าเป็นอาชีพนะครับขาดแคลนนะครับ สำหรับ คุณสมบัตินะครับ ใครที่อยากสนใจนะครับหรือว่ามีญาติสนใจอยากจะมาทำงานที่นิวซีแลนด์นะครับผมก็ คุณสมบัติก็คือมีต้องมีใบผ่านงานนะครับผม อย่างน้อยนะครับผมห้าปีนะครับผมแล้วก็มีใบรับรองจาก ครัววันดีนะครับกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ วิทยาลัยดุสิตธานีนะครับผม แล้วก็ขั้นตอนนะครับในขั้นตอนในการยื่นนะครับผม เพื่อนๆก็ต้องมีนายจ้างนะครับที่นิวซีแลนด์นะครับออก contract ให้นะครับออกสัญญาว่าจ้างให้นะครับว่า จะมี ค่าแรงขั้นต่ำเท่าไหร่ตอนนี้ค่าแรงขั้นต่ำของเชฟนะครับก็ตกอยู่ที่ยี่สิบเก้าเหรียญนะครับต่อชั่วโมงนะครับที่นิวซีแลนด์จะจ่ายค่าแรงเป็นชั่วโมงนะครับผมก็คือ week อาทิตย์หนึ่งนะครับ ทำขั้นต่ำสามสิบห้าหรือว่าสี่สิบชั่วโมงต่อสัปดาห์ก็คูณยี่สิบเก้าเหรียญนะครับ ก็ตาม rate ที่รัฐบาลเขาจ่ายให้นะครับผม ส่วนคนที่มีนายจ้างแล้วมี contract แล้วถ้ายื่นเองเหมือนผมสมัยก่อนเมื่อเจ็ดปีที่แล้วนะครับผมก็ต้องมีใบตรวจโรคนะครับผม แล้วก็มีใบ รับรองจากกรมตำรวจนะครับผม มี เอกสารพวกนี้นะครับไปยื่นที่สถานทูตนะครับผม หรือว่าสำหรับใครที่มีนายจ้างนะครับยื่นเรื่องให้ที่นี่นะครับ ก็จะมี เอกสารนะครับแล้วก็ยื่นกับทนายทนายจัดการให้ที่นี่นะครับอาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม เราเป็นคนออกหรือว่าเจ้านายเป็นคนออกหรือว่าคนละครึ่งอะไรประมาณนี้นะครับผม อ่าสำหรับเพื่อนๆนะครับมี ข้อซักถามนะครับข้อ อยากจะถาม เรื่องราวต่างๆนะครับผมถ้ามีข้อมูลนะครับผมจะมาตอบในคลิปต่อๆไปนะครับถ้าสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆคิดว่ามีประโยชน์นะครับสำหรับ ตัวท่านเองหรือว่าญาติๆนะครับก็ สามารถกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับสำหรับผมเชฟนะครับเป็น คนนะครับเป็นคนอุบลนะครับเพื่อนๆก็สอบถามมาเยอะเหมือนกันว่าเป็นคนจังหวัดอะไรเป็นคนอุบลนะครับผม <coughs> นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอให้เพื่อนมีความสุขนะครับมี ร่างกายที่แข็งแรงนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ